ออกกำลังกายมานาน แต่ไม่ได้ผลสักที ไม่มีวินัย หรือเราขาดแรงบันดาลใจ ไม่รู้ว่าจะกินอาหารแบบไหนดี กลัวความยุ่งยาก กลัวคำว่าอดอาหาร หรือคุมอาหาร ขี้เกียจวางแผนการออกกำลังกาย เครียดกับคำว่าออกกำลังกาย มีปัญหากรรมพันธุ์ และเราจะลดน้ำหนัก หรือลดไขมันส่วนเกินได้ไหม อยากได้โปรแกรมการออกกำลังกายที่ง่ายๆ สะดวกและได้ผลจริง อยากได้ซิกแพคแบบพี่รุ้งเนี่ย ทุกปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมด พี่รุ้งมีคำตอบให้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยค่ะ จากการคิดค้น ฝึกฝน ปั้นกล้ามท้องด้วยตนเอง รวมถึงศึกษานะคะ จากแหล่งงานวิจัย แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทั้งต่างประเทศและในประเทศ พี่รุ้งได้ตกผลึกฝึกฝน ปั้นกล้ามท้องของตนเองมาแล้วนั้น บอกได้เลยว่า พี่รุ้งออกแบบหลักสูตรที่เรียบง่าย ได้ผลอย่างสูงมาแบ่งปันทุกคนค่ะ ผ่านคอร์สที่เรียกว่า Lady Sixpack ราคาเต็มของคอร์สนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะคะ แต่พี่รุ้งมีราคาโปรโมชั่นพิเศษนำเสนอนะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญแถมการดูแล coaching เป็นการส่วนตัว หลักสูตรดังกล่าว ดูแลต่อเนื่องให้ สามสิบ วัน กรณีที่คนอยากให้พี่รุ้งดูแลมากกว่านั้นถึง หกสิบ วัน จะมีราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่ต้องการให้พี่รุ้งดูแลเป็นการส่วนตัวนะคะ ที่เรียกว่า Lady Sixpack เจอตัวนะคะ หลักสูตรนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่มีราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่เพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง พร้อมดูแลต่อเนื่องในระยะเวลา เก้าสิบ วันเต็ม เพื่อมั่นใจว่าทุกคนสำเร็จได้แน่นอน สนใจสามารถสมัครมาที่ ไลน์ ไอ ดี at HealthyRung นะคะ H E A L T H Y R U N G รุ้ง ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะเรียนนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ พี่รุ้งนะคะ มีบทเรียนนะคะ แล้วก็เทคนิคต่างๆ สอนออกกำลังกายฟรีๆนะคะ มากกว่า สี่ร้อย คลิปนะคะ ผ่านช่องทาง TikTok สามารถเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็ติดตามทำตามได้เช่นกันนะคะ แล้วก็หลักสูตรเทคนิค Lady Sixpack หรือว่าคอร์ส Lady Sixpack นั้น มีรองรับไว้สำหรับคนที่ตั้งใจ และมุ่งมั่นที่อยากจะสำเร็จจริงๆนะคะ มีวินัยค่ะ พี่ลุงเป็นกำลังใจให้นะคะ